จิตสำนึกรักเมืองไทยในความรู้สึกของผม ผมว่า ต้องแยก ความเป็นประเทศชาติออกจากตัวบุคคลนะครับ ผมรู้สึกว่าด้วยสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เนี่ย เราถูกแบ่งเป็นสองฝ่าย จะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามนะครับ แต่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยผมเชื่อว่าเรามีจิตสำนึกรักเมืองไทยด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าฝ่ายไหนจะมาฝ่ายไหนจะไปเนี่ยสุดท้ายพวกเราที่เป็นคนกลางเนี่ย ก็ยังคงต้องทำงานกันต่อไป ยังคงต้องใช้ชีวิตกันต่อไป เพราะฉะนั้นนะครับ จิตสำนึกรักเมืองไทยในความหมายของผมคือ แยกตัวบุคคลออกจากส่วนรวมซะ แล้วเรานำพาส่วนรวมไปให้ดีที่สุด เราเป็นกระบวนการหนึ่งเราเป็นส่วนหนึ่งของส่วนรวม พยายามอย่ายึดติดกับตัวบุคคลนะครับ ยึดติดกับส่วนรวมไว้แล้วก็ทำประเทศชาติให้ดีที่สุดครับ ให้โอกาสซึ่งกันและกัน นั่นแหละครับผมว่าจะเป็นจิตสำนึกรักเมืองไทยในความหมายของผมครับ เทคนิคการทำสปอตโฆษณา หรือสปอตโทรทัศน์ชุดนี้เนี่ยให้โดนใจผู้ชมเนี่ย ถ้าถามผมเนี่ยมันไม่มีทฤษฎีตายตัวหรอกเนาะผมก็จะพูดสิ่งที่อยากบอกนะครับ เราต้อง list สิ่งที่เราอยากจะพูดเนี่ยให้จบให้ได้ภายในหนึ่งประโยค แล้วนำประโยคนั้นน่ะมาขยายเป็นเรื่องราวให้จบภายใน 60 วิ ใช้แต่ละ cut แต่ละเฟรมให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ฟังดูมันเหมือนจะง่ายแต่จริงๆมันยากมากนะครับ สรุปก็คือ พูดทัศนคติของคุณในสิ่งที่คุณอยากจะบอกให้จบภายในหนึ่งประโยค แล้วทำประโยคนั้นให้เป็นภาพ 60 วินาทีครับ สู้